อาจารย์ณรงค์เนี่ยนะคะคงจะช่วยไขคำตอบได้ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยในอนาคตอีกสามสิบปีที่ดิฉันได้พูดแต่ไปตอนแรกเนี่ยกำหนดเวลาสามสิบปีอาจารย์ณรงค์นี่แหละค่ะเป็นคนศึกษาแล้วก็ขีดเส้นเอาไว้ว่าในช่วงเวลาสามสิบปีคือเวลาที่จะต้องทำการอะไรบางอย่างกับรถไฟ อาจารย์ยังมองเห็นโอกาสอยู่ไหมคะถึงวันนี้ว่ามันมันมันยังสามารถที่จะ จัดการเพื่ออนาคตอย่างที่ว่านั้นได้
ในฐานะนักวิชาการเนี่ยผมอยากเห็น ประเทศไทย และกรุงเทพเป็นเมืองสะอาด การขนส่งการจราจรสามารถดำเนินได้มีความสะดวกโดย ปราศจากมลพิษ
ค่ะ
หรือมีมลพิษน้อยที่สุด
ค่ะ
นั่นคือความฝันของนักวิชาการนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งอย่างที่คุณเกิดกล้าได้พูดเนี่ยก็คือเรื่องของการมีต้นทุนด้านการขนส่งที่มีประสิทธิภาพ
รางรถไฟทั่วประเทศที่เป็นรางคู่มีเพียง สองร้อย กิโลเมตร จากรางรถไฟที่มีอยู่ สี่พัน กิโลเมตร ขณะที่ความยาวของทางรถไฟน้อยกว่าเส้นทางสัญจรบนท้องถนนเกือบ ห้าสิบ เท่า ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ไม่นิยมใช้ระบบขนส่งสินค้าทางรถไฟ ผลที่ตามมาคือต้นทุนการส่งสินค้าของประเทศไทยสูงถึงร้อยละยี่สิบ เพราะใช้ระบบขนส่งทางรถยนต์เป็นหลัก อุปสรรคเหล่านี้ทำให้สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเสนอให้รัฐบาลปฏิรูปการรถไฟโดยให้เอกชนเข้ามาขอสัมปทานการเดินรถ แต่รัฐยังคงเป็นเจ้าของการรถไฟเช่นเดิม
รัฐร่วมกับการรถไฟลงทุนเรื่องราง เพื่อพัฒนาโครงสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็อยากให้เอกชนมีส่วนร่วมนะเอกชนมีส่วนร่วมคืออะไร เอกชนสามารถลงทุนรถไฟ วิ่งบนรางนั้นได้ นะ โดยต้องจ่ายค่าสัมปทานให้กับราง เหมือนกับที่ รถเมล์เอกชนขอวิ่ง รับโดยสารทับเส้นทางของกสมกแล้วจ่ายค่าสัมปทานเข้าไป ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันจะเกิดการแข่งขันบริการและการจัดการระหว่างรถไฟกับเอกชนขึ้นมาทันที
ข้อเสนอให้ปฏิรูปการรถไฟของสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แตกต่างจากแผนการฟื้นฟูรถไฟไทยของรัฐบาลที่ต้องการแปรรูปการรถไฟโดยให้เอกชนเข้ามาถือหุ้นเพื่อแก้ไขปัญหาด้านการดำเนินงานและยกระดับการพัฒนากิจการรถไฟ ทำให้สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งประเทศไทยประท้วงหยุดงานเมื่อสี่เดือนก่อน แม้ว่าการขนส่งทางรถไฟจะช่วยทำให้ลดต้นทุนได้มากเพียงใดก็ตามแต่หากขาดความพร้อมแล้วผู้ประกอบการก็ไม่สามารถเปลี่ยนรูปแบบมาใช้การขนส่งทางรางได้อย่างเต็มที่
คุยกันมาถึงตรงนี้คงจะต้องหาวิธีการแล้วล่ะค่ะว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเหตุผลที่สนับสนุนกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเหตุผลในเชิงในเชิงเหตุผลหรือว่าเชิงความฝันก็แล้วแต่นี่นะคะเห็นความจำเป็นว่าจะต้องจัดการอนาคตของรถไฟ จะว่าไปแล้วรัฐบาล ก็ได้และการรถไฟเองก็ได้หาแนวทางเช่นมติคณะรัฐมนตรี เมื่อเดือนมิถุนายนพูดถึงการฟื้นฟูแผนการฟื้นฟูแต่ดูเหมือนว่าแผนฟื้นฟูนั้นจะกลายเป็นชนวนของความขัดแย้งกลับขึ้นมาซะอีก
แผนฟื้นฟูที่บอกว่าเป็นปมความขัดแย้งเนี่ยมันนำไปสู่เรื่องการจัดตั้งบริษัทซึ่งในแผนฟื้นฟูนั้นบอกว่าการจัดตั้งบริษัทไม่ได้จัดตั้งในลักษณะของเป็นหน่วยงานของการรถไฟ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นหน่วยงานที่เป็นบริษัทเอกชนตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งมันแยกอิสระจากกันแล้วก็ในท้ายที่สุดในแผนนั้นก็จะบอกถึงระยะเวลาในการขึ้นราคาสินค้าขึ้นระวางค่าสินค้าไว้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดสิ่งเหล่านี้ผมมองในแง่ของมิติของประชาชนเพราะส่วนสหภาพเองก็ทำงานทางด้านสังคมด้วยเพราะฉะนั้นหัวจิตหัวใจก็มีเรื่องประชาชนด้วยเพราะฉะนั้นการบริหารการจัดการของรถไฟเนี่ยผมเรียนยืนยันว่าวันนี้สังคมไทยเนี่ยยังคงพึ่งพารถไฟ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นทางหลักโดยเฉพาะคนยากคนจนเพราะฉะนั้นการบริหารการจัดการทั้งหมดในสภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบันผมคิดว่าการจัดการโดยการรถไฟวันนี้มันก็มีศักยภาพอยู่เป็นฝ่ายเป็นอะไรต่างๆก็มีอยู่แต่ปัญหามันอยู่ที่ผมคิดว่าสิ่งที่เห็นตรงกันทุกฝ่ายก็คือว่าเรื่องนโยบาย
ค่ะ ค่ะ
ของรัฐบาลที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองปีทาง
ค่ะ
สี่พันสองร้อย กว่ากิโลเมตรเปรียบเทียบกับอังกฤษ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรฝรั่งเศส สี่หมื่น กิโลเมตรเนี่ยกับพื้นที่เท่าๆกันเนี่ยไอ้นี่มันเป็นตัวสะท้อนได้เป็นอย่างดีว่านโยบายมันไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหลายองค์ประกอบเหล่านี้ เมื่อสักครู่ผมพูดถึงความฝันใช่ไหมฮะมาตอนนี้พูดถึงเรื่องของปมความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในสิ่งเหล่านี้มันต้องไปด้วยกันเพราะฉะนั้นการไปสู่เป้าหมายอนาคตเนี่ยผมคิดว่าเราอย่ามองแก้การแก้ปัญหาหรือการพัฒนาแบบจินตนาการแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงด้วยองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยต้องมาดูกันทั้งหมดแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าภาคส่วนทั้งหลายนักวิชาการผู้บริหารสื่อมวลชนทุกภาคส่วนผู้บริโภคก็ตั้งก็มาดูว่ารูปแบบโครงสร้างการบริหารการจัดการที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหนยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะถึงตรงนี้อยากจะขอแรงทุกท่านที่นั่งฟังมา ระยะหนึ่งแล้วก็เกี่ยวข้องโดยตรงมีการศึกษามาพอสมควรเสนอยังไงดีคะฟังทั้งในแง่มุมของความขัดแย้งทั้งในแง่มุมขององค์กรทั้งในแง่มุมของบริการทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนานาหลายเรื่องแล้วดูมันหลายเรื่องมันเยอะมาก อาจารย์ณรงค์เริ่มก่อนแล้วกันค่ะเชิญค่ะ
ครับผมผม อยากจะขอพูดอย่างนี้นะฮะว่า ถ้าเผื่ออะไรที่เราวัดผลชัดๆไม่ได้เนี่ยเราก็จะบริหารจัดการกันไม่ได้ เรื่องเมื่อกี้ที่มันจะมีเรื่องที่ว่าผสมผสานกันอยู่ คือเรื่องของรถไฟดูแลประชาชนเป็นห่วงประชาชน นะฮะเรื่องของ เชิงสังคมกับเชิงพาณิชย์พอมารวมกันนะฮะบวกกันแล้วมาหารมันก็เลยวัดผลประกอบการมันไม่ชัดเจน สิ่งที่ผมคิดว่าจะต้องดำเนินการเป็นขั้นแรกเลยนะครับคือว่าอะไรบ้างที่เป็นกิจการเชิงสังคม ชี้มาให้ชัดว่ากิจการนี้เป็นเชิงสังคมนะเพราะฉะนั้นจะมาคิดกำไรขาดทุนกับ การรถไฟไม่ได้มาเป็นผลประกอบการไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่เป็นเชิงพาณิชย์อย่างเช่นเมื่อกี้ที่คุณเกิดกล้าพูดเรื่องของความต้องการในการขนส่งสินค้า มันมีสูงถึงปัจจุบันแชร์ สองเปอร์เซ็นต์ จากที่ผมได้ทำ survey มานะครับมันขึ้นได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
โดยที่ยังไม่ต้องทำการตลาดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าโดยศักยภาพโดยเทคโนโลยีของมันแล้วเนี่ยมันเหนือกว่า
คือนั่นเป็นเชิงพาณิชย์ก็เอากำไรให้เต็มที่ไป
เป็น อ่าเป็นเชิงพาณิชย์ก็วัดกำไรไป